ตะโกต้นนี้นะครับ ได้มา จากสั่งทาง เฟซนะครับ สั่งทางเฟซมา แล้วเราก็มาเขาเป็นไม้ขุดนะครับ แล้วเราก็มาแต่ง ไม่มีกิ่งไม่มีใบ เรามาแต่งต้นคัดกิ่ง อันนี้ราก เขาทะลุกระถางลงมาแล้ว ผมซ้อนกระถางนะครับ ผมซ้อนกระถาง นะครับ กระถาง ซ้อนกระมังข้างล่างจะเป็น รองน้ำไว้ นะครับรากเขาทะลุออกมาเลย ก็แสดงว่าเขาอยู่น้ำได้เขาอยู่น้ำได้ นะครับ ข้างบนนี้ก็จะเป็นวัสดุปลูก ส่วนใหญ่ก็จะเป็น หินภูเขาไฟกับทรายแม่น้ำนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นหินภูเขาไฟกับทรายแม่น้ำ